คือมันเน้นตรวจสอบคนเปิดบัญชีอาจารย์สองท่าน
ผู้ที่เปิดบัญชีก็คือถ้าไม่มีผู้เปิดบัญชีก็จะไม่มีการสนับสนุนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการเปิดบัญชีก็คือมันอยู่ในข่ายของการสนับสนุน หรือเป็นเครือข่าย ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่อย่างไรก็ต้องพิจารณากัน แล้วยิ่งอาจารย์เองเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาลัยของรัฐ ก็น่าจะพึงสังวรในประเด็นนี้ไว้ด้วย เท่านั้นเอง อาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วไปรวบรวมเงินเพื่อช่วยเหลือ ผู้ต้องหา ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และได้เงินมาภายในสี่ชั่วโมงประมาณสิบล้านมาอย่างไรผมไม่ทราบ แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าการกระทำดังกล่าวนั้น มันอยู่ในกระบวนการเข้าข่ายของการกระทำที่เป็นผู้สนับสนุน เกื้อหนุน ต่อการกระทำ ที่ผิด ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของการที่กระทำไม่เป็นไปตาม ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่อย่างไร ผมเรียกร้องไปยังท่านอาจารย์ทั่วไปทั้งหมดในประเทศไทยนะครับว่า ท่านจะทำอะไรของท่านก็ได้ตาม สิทธิและเสรีภาพแต่การกระทำอันนั้นต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายภายใต้การพิจารณาของศาล ภายใต้ระบบภายใต้กฎต่างๆของประเทศไทย วันนี้ผมมาเรียกร้องเพื่อให้พิจารณาในประเด็นของการเปิดบัญชีและรับและไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่ต้องสงสัยผู้ต้องหา ในคดีหนึ่งหนึ่งสอง และประเด็นสำคัญที่สุดว่าเป็นไปตามหรือขัดต่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่สิบพยสองห้าหกสี่หรือไม่ที่อาจารย์ ณัฐพรโตประยูรเป็นผู้ยื่นไปและศาลวินิจฉัยลงมาแล้ว ผมขอให้ตำรวจโปรดพิจารณาวินิจฉัย และสั่งการให้หยุดการกระทำเหล่านั้นไป ถ้าเป็นไปตามความ ที่ผมยื่นมาในวันนี้ และสิ่งที่ผมกราบเรียนฝากไปด้วยก็คือว่าประเด็นที่หนึ่ง เงินบริจาคเหล่านั้นท่านได้เสียภาษีหรือไม่ สอง บุคคลน่ะนะครับ ที่ท่านไปประกันตัวเมื่อออกมาแล้ว ยังมีการจาบจ้วง หรือการเขียนที่ไปแซะ ในเรื่องของสถาบันอีกหรือไม่อย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมจะผนวกมาให้เจ้าที่ตำรวจโปรดพิจารณาตรวจสอบ วินิจฉัยและดูการกระทำ เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกต และผมอาจจะไปยื่นหนังสือที่มหาลัยเกษตร เพื่อให้ทางมหาลัยพิจารณาในกรณีของอาจารย์ ที่เป็นผู้ มาขอเปิดบัญชีและขอรับบริจาคหนึ่งในในในท่านนั้นเพราะท่านเป็นข้าราชการ และการกระทำดังกล่าวไปขัดต่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ท่านทำถูกในกระบวนการหรือไม่อย่างไรสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเหตุผลหลักที่นำมายื่นเพื่อให้ ทางที่ตำรวจตรวจสอบ การกระทำดังกล่าวข้างต้นทั้งหมดที่ผมกราบเรียนมาครับ
อาจารย์ครับตรรกะถ้าตรรกะนี้แปลว่า คนที่บริจาคก็จะเข้าข่ายอะไรอย่างนี้เหมือนคนเปิดรับไหม ที่อาจารย์มอง
บริจาคอะไรก็ทำกันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการบริจาคเขาบริจาคกันทุกวันฮะเขามีการบริจาคในเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องสารพัดเรื่องก็เขาทำแล้วก็จบ แต่การบริจาคแล้วแล้วนำมาโฆษณาและประชาสัมพันธ์แล้วมันเกี่ยวพันไปถึง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันต่อองค์กรทุกองค์กร สิ่งนี้ก็ต้องมีการยื่นเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ครับ ไม่เจาะจงว่าคนที่บริจาคมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ก็ไม่ไม่ไม่ผมเห็นไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ
คือ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายแต่ละข้างเขามีผู้สนับสนุนกันอยู่แล้ว อันนั้นเป็นไปตามสิทธิและเสรีภาพที่สามารถกระทำได้แต่ในเรื่องของความถูกต้องตามกระบวนการกฎหมายก็ต้องกระทำกันก็ต้องก็ต้องตรวจสอบกัน
ครับก็คืออาจารย์ก็คือมันเน้นตรวจสอบคนเปิดบัญชีอาจารย์สองท่าน
ผู้ที่เปิดบัญชีก็คือถ้าไม่มีผู้เปิดบัญชีก็จะไม่มีการสนับสนุนใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเปิดบัญชีก็คือมันอยู่ในข่ายของการสนับสนุน หรือเป็นเครือข่าย ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่อย่างไรก็ต้องพิจารณากัน แล้วยิ่งอาจารย์เองเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาลัยของรัฐ ก็น่าจะพึงสังวรในประเด็นนี้ไว้ด้วย เท่านั้นเอง เหตุผลหลักๆคืออยู่ประเด็น
แล้ววันนี้ที่เดินทางมานี่เพื่อยื่นเรื่องเฉยๆหรือว่าเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเลยครับ
เพื่อยื่นเรื่องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ว่ามันเข้าสู่กระบวนการ ของอที่ศาลวินิจฉัยไปแล้วหรือไม่อย่างไร เพราะการกระทำนั้นมันมีสองอย่างนะครับหนึ่งผู้กระทำเองสองสามคนที่ศาลวินิจฉัยไปแล้วก็คือ เป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองไปแล้ว และนอกจากนี้ผู้ที่เข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนให้เงินหรืออะไรก็ตามหรือให้เงินนี่ไม่เท่าไหร่แต่คือมันสามารถบริจาคกันได้ในเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบในระบอบที่เราศรัทธา แต่ในประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเข้าไปสู่กระบวนการที่เป็นเครือข่ายสนับสนุน ตามที่ศาลวินิจฉัยสิ่งเหล่านั้นก็ต้องตรวจสอบ
ถ้าพบว่าผิดถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเอออย่างเงี้ยมันเข้าข่ายมันจะนำไปสู่อะไรอาจารย์ก็คือ
ตรวจสอบก็เป็นตามตามที่ศาลวินิจฉัยก็คือห้ามการกระทำ
ต้องมีความผิดไหม
ห้ามการกระทำสิ่งเหล่านั้น เพราะรัฐธรรมนูญเขียนชัดก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามพบการกระทำเหล่านั้นก็สามารถที่ห้ามการกระทำเหล่านั้นต่อไปส่วนบทบัญญัติทางด้านตัวของกฎหมายหรือความผิดอะไรนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม อืมแต่ชั้นต้นก็คือว่าว่าระงับ
แต่บทบัญญัติ แต่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็คือใช้ใจว่าห้ามการกระทำอันนั้น
อืมก็คือชั้นแรกเลยถ้าถ้าเป็นจริงก็คือห้าม
ชั้นแรกก็คือห้าม ห้ามการกระทำอันนั้น ผม ผมว่าวิธีการหลายอย่างที่ท่านจะทำได้โดยไม่ต้องมามา ทำให้มันเอิกเกริกหรืออะไรก็ตามคุณบริจาคแล้วคุณก็จบคุณจะได้เท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ แต่การแถลงอะไรก็ตามแล้วบอกว่าจะไปช่วยอีกอย่างหนึ่งในกรณีการไปบอกว่า มีการเพิ่มในเรื่องจำนวนเงินหรืออะไรก็ตามซึ่งไปไปไปทำให้สถาบันทางด้านตุลาการเอง ก็ต้องออกมาชี้แจง มันอีลุงตุงนางกันไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดความวุ่นวาย ทำให้เกิดการสับสนและข้อมูลก็ไปสู่กระบวนการ ทำให้สถาบันต่างๆนั้น มัวหมองไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำมิบังควรและกระทำที่อยู่ในช่วงของ ช่วงของนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วและมีผลผูกพันต่อทุกองค์กรไปแล้วสิ่งเหล่านี้ต้องพึงระวังผมจึงมายื่นเพื่อ ตรวจสอบในประเด็นนี้ครับ ด้วยเหตุผลทั้งสิ้นขอบพระคุณนะครับขอบคุณ
โอเคครับครับ อ้าวนะครับทุกท่านครับนั่นก็คุณสนธิญาสวัสดีถ้ายศตำแหน่งท่านก็คงจะเป็นเรียกว่าอดีต ที่ปรึกษาประธานกมธ.กฎหมายว่าอย่างนั้นแหละของคุณศิระคุณศิระก็เป็นอดีตประธานไปแล้วเหมือนกันก็มานั่นแหละ มาจะให้เอาผิดกองทุนราษฎรประสงค์คนบริจงบริจาคอะไรโดยเฉพาะมุ่งเป้าไปที่อาจารย์นะครับแน่นอนกองทุนราษฎรประสงค์มีไว้เพื่อช่วยเหลือในด้านการเงินในด้านทุนทรัพย์ในการประกันตัวผู้ต้องหาผู้ต้องขังทางการเมืองนักโทษทางความคิดต่างๆนะครับราษฎรประสงค์ก็คุณอานนท์นำพาตั้งขึ้นมาหลังปีห้าสามเป็นทีมทนายความนะครับโอ้ย คุณแก้วรอรินก็บริจาคกับเขาด้วยโอ้ยอย่าจับกันเด้ออ้าวสวัสดีครับ